สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาพ้อกันตอนดึกๆแล้วค่ะเนาะ แฟนคลับจำน้องเก้าได้บ่ค่ะที่เพิ่นฝัน ฝันแล้วฝันอีกได้หวยสองหนึ่งหนึ่งอ่ะเนาะ แล้วก็กับพ่ออันน้องเก้าเนาะ มางวดนี้เพิ่นฝันจั่งใด นางก็ติดตามให้ตามที่แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์ถามมาเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม กับหวยสูตรน้องชายนครพนม เพิ่นว่าจั่งใดไปฟังนำกันเนาะค่ะเนาะแฟนคลับทุกคนจ้า
บอกแฟนคลับว่าเลขของผมที่เฮ็ดไปนั่นร้อยสูตรพันสูตร สารวนสารเวียนอยู่หม้องนี้ล่ะครับ ถ้ามันสิถูกก็ถูกถ้าบ่ถูกก็บ่ต้องว่ากัน ความอยากให้ถูกจั่งลงให้ คันบ่ถูกก็แล้วแต่ดวงวาสนาเข้าใจตามนี้บอกแฟนคลับเพิ่นนำครับใหญ่ ผมก็อยากให้มันถูกอยู่ เอาเงินมาช่วยเหลือเจือจุนกันยามช่วงวิกฤตครับ สงสารคนบ่มีสิกิน คนมีกินก็ยังสิบ่มีกินแล้ว ซั่วคนสิบ่มีกินสิส่ำใดก็ภาวนาให้มันถูกซะเถาะเลขตัวนี้ครับ คันบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับผม
จ้าท่านผู้ชม น้องเพิ่นเฮ็ดอันสูตรมานี่เนาะก็คือน้องคนเนี่ยที่เพิ่นเฮ็ดเที่ยวก่อนเพิ่นได้สองสองเจ็ดนะ สองตัวก็ได้ แปดเจ็ดแล้วก็ได้สองเจ็ดเท่านี้ท่านผู้ชมเพิ่นถือก็เป็นแสนอยู่ สูตรเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นส่งสูตรสูตรมาให้นางเบิ่งโอ้ยนางเบิ่งนางปวดหัวนางมึนตึบเลย สูตรเพิ่นหลายหลายเขียนโอ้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 ยเขียนเป็นเป็นเดือนพุ่นที่แต่ละอันนี้แม่นที่ตั้งหน้าเฮ็ดตั้งแต่สูตรเขียนสูตรนี่ล่ะเพิ่นน่ะ บัดนี้นางก็ อ่า มาเว้าให้แฟนคลับฟังนี่หมายความว่าเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม บัดนี้ตัวเลขของเพิ่นนั่น เพิ่น นางก็แปลกใจเนาะทุกคนมีแต่เลขเบิ้ล ท่านผู้ชมจดไว้เด้อจ้า ห้าหกหก หนึ่งหกหก สามหกหก เจ็ดหกหก เก้าหกหกท่านผู้ชมมีห้าหางนำกันเด้อค่ะเด้อ วันนี้สองตัวของเพิ่นก็มีหกหก ศูนย์หกศูนย์แปดหกแปดแปดหกแล้วก็แปดแปดท่านผู้ชม อ่าเลขของน้องจากอ่านครพนมเด้อจ้ะ สูตรของเพิ่นน่ะท่านผู้ชม อัน กันเอาโชว์เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้เนาะนางก็เลยมึนงงว่าเอาจั่งใดก็ดีกับช่อง YouTube นี่ก็ได้เนาะ อันนี้สูตรของเพิ่นเนาะค่ะเนาะสูตรของอันน้อง เจ้าของเสียงเว้าเมื่อกี้นี่ล่ะ อ่าแฟนคลับจำได้หรือยังค่ะ เพิ่นให้มานี่เนาะห้าหกหก หนึ่งหกหกท่านผู้ชม แล้วก็สามหกหกแล้วก็เจ็ดหกหกแล้วก็เก้าหกหกอย่าลืมเด้อค่ะไอ้ตัวท้ายเพิ่นหกหกนี่อย่าลืมมันสิเป็นเก้าเด้อค่ะเด้อ มันอาจสิเป็นห้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสามเก้าเก้าเจ็ดเก้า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 จังซี่นะ นั่งหมายความว่าเนาะ บัดนี้ไปฟังอัน อันน้องเก้าเพิ่นฝันเด้อบัดนี้ท่านผู้ชมงวดเนี่ย เพิ่นฝันว่าจั่งใดเดี๋ยวเพิ่นมาเว้าให้สู่พ่อเพิ่นฟัง นางสาวดำพารวยก็ติดตามมาแล้วฟังจากเสียงน้องน้องเก้าอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เก้าฝันนี่บ่
ฝันตัวฝันอีหลีบ่
โอ้ย
เสียง
ฝันไร้สาระที่
เสียงพ่อเพิ่น
เออมันก็แม่นหั่นล่ะนะ เดี๋ยวก็จะเว้าตอนนี้เลย อันฝันว่าไปขี่เครื่องบินกับเบนเทนล่างไฟหั่นล่ะ
อันเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์หั่นล่ะ แล้วก็อัน
นี่น้องเก้าเด้อจ้า
เขาอันจอดจอดลงสายสายไฟ แล้วก็อันเบนเทนจะย่างไป แล้วก็ ก็เอาทิปอันปีนลูดอันมาเกาะใส่นี่ แล้วก็ตามดาเข้าไป แล้วก็ไงตกน้ำเพราะว่ามันสั่น
อ่า อ่า
อืม แล้วก็อันตกลงไป น้ำไม่เห็นจะอันไฟไม่เห็นจะดับเลย แล้วก็หัวขาดบุ๋ม
ผู้ใดหัวขาด
เอาก็เป็นเท่นตัว
อ่า
อืม ตกน้ำ ตกน้ำทะเลหั่นล่ะเอ้ยบ่แม่นตกน้ำสระคนรวยหั่นล่ะ
น้ำสาคนรวยซั่นเลาว่า
แล้วก็ย้อนมา ย้อนมาจะปัจจุบันพุ่น แล้วก็ ไปโรงเรียนก็ เห็นโครงกระดูกเบนเทนน่ะ แต่แต่ว่าบ่เห็นบ่อันบ่เห็นอันข้อขาดเลย เห็นแต่ อัน เห็นแต่หัวติดกันอยู่ ก็พันงงแล้วกลับบ้านก็งงว่า
โอ้ยมันยาวโพดแล้วนี่
ก็ฝัน แล้วก็ ละอีพ่อนี่ เอากระดาษมาใส่รถป้องกันอิหยังก็บ่ฮู้ก็ถามว่า อันเอากระดาษอิหยังมาป้องกันอิหยัง อ๋อจะ จะ จะเมื่อจะเมื่ออยู่กรุงเทพ เนาะ ป้องกันเชื้อไวรัสก็พันงง งงงเฮาอยู่กรุงเทพอยู่แล้วแล้วมันแล้วมากลับอยู่พี่เรากลับไปเฮ็ดหยังวะ อืมแบบนี้ล่ะ จบละ
ท่านผู้ชมน้องเก้าเพิ่นเว้าความฝันให้พ่อฟัง อันนี้น้องสาวเพิ่นค่ะ ลูกสาวคนน้อยเพิ่นก็ให้หวยแม่นคือกัน บัดนี้ท่านผู้ชมไปฟังเด้อค่ะว่าเพิ่นให้เลขอีหยังเพิ่นให้มาจั่งซี้จะเอาฟังค่ะ
ตอนนี้อีนี่น้อยนั่นมาอยู่น้ำเฮาเลยอีอันน้องบักอันนี่แหละ แต่ว่ามันเคยบอกเลขแม่นเด้อีนี่น้อยนี่ แต่บางงวดงวดนี่มันมันก็บอกอยู่เฮ้ย แต่ว่าโอ้ยมันก็ยังไกลแต่มันสิบ่ดังบ่เดี๋ยวเราถามยายแค่กันเด้อว่าสิให้บอกบ่
อีนางมันบอกว่าห้าเจ็ดแปด
ยินบ่ โอ้ยน้องเอ้ยแกมันฟ้าวว่าไว้
ค่ะท่านผู้ชม น้องสาวหลาของน้องเก้านั่นบอกห้าเจ็ดแปดพะนะ เนี่ยคือสิถืก คิงอาจารย์ เอื้อยหลายซั่น <laughs> เพิ่นบอกจั่งซี้ท่านผู้ชม นี่แหละเนาะนางก็เก็บมาฝากแฟนคลับเนาะก็เนาะ แล้วน้องอันเก้าเพิ่นก็ฝันแม่นเด้ค่ะเนาะงวดที่แล้วแฟนคลับจำได้บ่ที่เพิ่นให้อันสองหนึ่งหนึ่งอะน่ะ อันผู้จังหนึ่งเพิ่นอันตีเป็นเนาะเพิ่นไปหาซื้อเอาตั้งแต่ สองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเพิ่นห้าวเอาหมดเพิ่นถือกว่าซั่น อันนี้ก็คือเลขของน้องชายที่นางบอกเมื่อกี้นี่นะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ นี่แม่ค่ะเพิ่นให้มาเนี่ยเนี่ยหาเอาเบิ่งซะนางก็ทั้งย้านทั้งอยากให้เบิ่งเนาะอันเนี่ยค่ะ แฟนคลับจำไว้เลยค่ะถ้านางเว้าหยังนี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเพิ่นก็ให้หกหกศูนย์หกศูนย์แปดหกแปดแปดหกแล้วก็แปดแปด สามตัวเพิ่นก็ให้มาจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชม เนี่ยห้าหกหกหนึ่งหกหกสามหกหกเจ็ดหกหกท่านผู้ชม ยังเพ้อเวอร์มาอีก โอ้ย เนี่ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเนาะขอทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อขอให้แฟนคลับนางทุกผู้ทุกคนมีโชคมีลาภขอให้รวยๆขอให้ถือหวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะก็เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังแรงใจให้นางสาวดำพารวยในเด้อจ้า มื้ออื่นจะพ้อกันใหม่เนาะก็เนาะมื้อนี้นางก็ง่วงแล้วนอนหลับฝันดีนะคะ คิดถึงทุกคนเด้อจ้า ก่อนจะนอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางเด้อสวัสดีจ้า